ตั้งแต่เล็กๆมาแล้วทุกอย่างบอกต้องทำอะไรให้เมืองไทยต้องทำงานให้เมืองไทยมันเป็นของที่ฝังอยู่ตลอดเลย
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงประกอบพระกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองและประชาชนชาวไทย ทรงให้ความสำคัญกับการให้โอกาสทางการศึกษา ด้วยทรงเห็นว่านอกจากจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชน ยังมีส่วนสำคัญในการสร้างบุคลากรคุณภาพ เพื่อมาร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมือง โปรดการเป็นครูมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เมื่อเสด็จนิวัตประเทศไทยในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จึงทรงรับงานเป็นอาจารย์พิเศษ สอนภาษาฝรั่งเศสที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาทรงรับเป็นอาจารย์ประจำของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยทรงเป็นหัวหน้าสาขาวิชาภาษาและวรรณคดีฝรั่งเศส ทั้งยังทรงรับเป็นผู้อำนวยการภาษาฝรั่งเศสอีกตำแหน่งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีพระกรุณารับเป็นอาจารย์พิเศษของสถาบันการศึกษาต่างๆ และทรงสนับสนุนงานด้านการศึกษาของเด็กและเยาวชนไทย โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารห่างไกลความเจริญมาอย่างต่อเนื่อง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงสำเร็จการศึกษาสาขาวิชาเคมี จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีพระดำริว่าวิชาวิทยาศาสตร์ สอนให้รู้จักคิดและวิเคราะห์อย่างมีแบบแผน เมื่อประเทศไทยได้รับเชิญเข้าร่วมการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ด้วยสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้ดำเนินการขาดแคลนงบประมาณ จึงได้ประทานทรัพย์ส่วนพระองค์ สมทบกับเงินของพระสหาย เป็นทุนประเดิมในการดำเนินการ จนสามารถจะส่งตัวแทนนักเรียนไทยไปแข่งขัน ไอ เอ็ม โอ ครั้งที่ สามสิบ ณ ประเทศเยอรมนี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา เป็นองค์กรอิสระ ประสานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีหน้าที่หลักในการพัฒนาศักยภาพเด็กไทย เพื่อไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ และยกระดับมาตรฐานวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ให้ทัดเทียมสากล ส่งผลให้ตัวแทนนักเรียนไทยประสบความสำเร็จในการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศสาขาวิชาต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเห็นความสำคัญของศิลปวัฒนธรรม ทรงส่งเสริมและให้กำลังใจคนทำงานด้านศิลปะหลากหลายแขนง ประทานทรัพย์ส่วนพระองค์ สนับสนุนศิลปะอันทรงคุณค่าของไทย มิให้สูญหายไปตามกาลเวลา ทรงใช้งานพระนิพนธ์ ถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนความเป็นอยู่ของผู้คนในแต่ละภูมิภาค ที่เสด็จพระดำเนินไปทรงพบเจอ เพื่อให้เข้าใจถึงแนวคิดและการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน ด้วยสนพระทัยในดนตรีคลาสสิก มีพระดำริให้คนไทยได้เรียนและรับรู้ในสุนทรียศาสตร์ อันเป็นที่ยอมรับของสากล จึงทรงสนับสนุนวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพ และวงซิมโฟนีออเคสตราแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งยังประทานพระกรุณาจัดตั้งทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิก ประทานทรัพย์ส่วนพระองค์ให้แก่นักเรียนดนตรีที่มีความสามารถ แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้ได้รับโอกาสไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย หรือวิทยาลัยดนตรีในต่างประเทศ ด้วยพระกรณียกิจและพระกรุณาธิคุณที่ทรงประกอบมาตลอดพระชนชีพ อันเป็นที่ประจักษ์แก่ทั้งคนไทยและทั่วโลก องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ จึงมีมติเห็นชอบประกาศถวายพระเกียรติยศ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม ในวาระเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ ในวาระสำคัญนี้ มูลนิธิ สอวน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงร่วมกันเฉลิมพระเกียรติ ด้วยการดำเนินการจัดประชุมระดับนานาชาติ ในหัวข้อ International Conference on Mathematics and Science Education in the Post-COVID nineteen Era Global Issues Awareness ขึ้น ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก